สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับแอดมินโจจากเพจ STP สวนแตงพาณิชย์นะครับสวนแตงพาณิชย์เราอยู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับมาง่ายสะดวกนะครับเดินทางง่ายติดถนนใหญ่เลยนะครับแต่ว่าลูกค้าท่านไหนไม่สะดวกมานะทางร้านมีบริการจัดส่งให้ได้ทั่วประเทศพร้อมมีบริการเก็บเงินปลายทางไว้ให้บริการด้วยนะครับวันนี้เรามีตัวเครื่องมืออะไรมานำเสนออยู่ด้านหน้าผมเช่นเดิมนะครับตัวนี้เห็นทรงแบบนี้นะครับหน้าตาประมาณนี้ไม่มีถัง ทราบกันได้ทันทีนะครับคือเครื่องเป่าใบไม้นะครับใช้ในการเป่าใบไม้ใช้ในการ เป่าลานอเนกประสงค์นะครับกันแนวไฟป่าโอ้โหมันทำได้หลากหลายนะครับแต่ หลักสำคัญของเครื่องยนต์พวกนี้คือเขาใช้ในการเป่าลมนะครับเป่าลม มันหลากหลายมากในการ adapt ใช้งานนะครับหน้างานนะครับตัวนี้ มันเป็นสินค้าใหม่ของทางร้านเรานะครับถ้าลูกค้าตามเพจมาตาม YouTube เรามาจะเห็นหลายๆตัวที่เราทำไปก่อนหน้านี้นะครับรวมไปถึงเจ้า MITSUYOSHI ในแบรนด์เดียวกันกับตัวนี้นะครับแต่ที่ร้านเราทำนำเสนอก่อนหน้านี้จะเป็นตัวเล็กนะครับตัวนี้เลยตอนนี้อัปเกรดขึ้นมาตัวใหญ่ขึ้นนะครับมันคือ MITSUYOSHI BE 65A ด้วยกันนะครับเป็นเครื่องยนต์2จังหวะเช่นเดียวกันนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเครื่องเป่าลมนะครับมันมักจะเป็นเครื่อง2จังหวะเป็นหลักนะครับเห็นไหม2จังหวะคืออะไร2จังหวะคือเครื่องที่ต้องใช้น้ำมันเบนซินผสมกับน้ำมันออโต้ลูปนะต้องผสมนะครับผสมเท่านั้นนะครับไม่งั้นลูกสูบพังนะเสียหายได้นะครับ คาร์บูเรเตอร์ เป็นแบบลูกลอยนะครับใช้งานง่ายสะดวกนะครับนี่ดูงานของเขานะเขาทำตัวสายตัวสปริงสายอะไรเงี้ยมาให้ก็เยี่ยมยอดสวยงามนะครับเพื่อความแข็งแรงคงทนนะครับ รวมไปถึงเครื่องยนต์ที่เขาใช้นะครับตัวนี้เลยนะหน้าตาทรงหน้าตาแบบนี้นะครับ ผมเชื่อว่าน่าจะเห็นกันเยอะ มากแล้วนะในปัจจุบันนะเพราะคนหันมาเอาเครื่องยนต์ตัวนี้มาใช้นั่นคือ 1E 48F ด้วยกัน 1E 48F นี่คือ 48 มิลลูกสูบนะครับขนาดลูกสูบนะ 63.5 cc ด้วยกัน เขาเลยตีกลมๆเป็น 65 cc นี่เห็นไหมนี่คือที่มาของเลข 65 ของเขานะครับคือตีกลมๆตีขึ้นไปเต็มๆง่ายๆนะครับก็ดูสวยดี 65 cc ประมาณ 4 แรงม้าด้วยกันนะครับ 2 จุดกว่ากิโลวัตต์หรือประมาณ 4 แรงม้านะครับคำนวณคร่าวๆง่ายๆนะอันนี้ผมตีกลมๆนะครับ เขาเลยนิยมใช้กันเยอะมากๆนะครับเราจะเห็นในเครื่องตัดหญ้าเห็นในเรือรดน้ำเห็นในหลายๆเครื่องตอนนี้ใช้ตัวนี้เพิ่มขึ้นเยอะมากๆนะครับเห็นไหมแต่ตัวนี้ข้อสำคัญของเขาเลยนะของเจ้า MITSUYOSHI ตัวนี้นะครับ นั่นคือ ชุดสตาร์ทนะครับชุดสตาร์ทโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็นรุ่นนี้นะสังเกตไหมในท้องตลาดมันมักจะเป็นลานธรรมดาซึ่งเวลาดึงมันจะหนักนะครับแต่ตัวนี้ของเขาให้มาเป็น e-start แล้ว เป็นแบบ easy start ดึงง่ายดึงสบายดึงแบบเป็นเหมือนเป็นลานทดเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งมันก็ช่วยให้เบาแรงเราไปได้เยอะนะสำหรับการใช้งานสำหรับผู้หญิงคนเดียวอะไรเงี้ยใช้งานเงี้ยดึงสบายๆแน่นอนนะครับ ภาพรวมของเขาเป็นไงโครงสร้างเขาทำมาแข็งแรงดีดูโปร่งโล่งนะครับโปร่งแบบนี้มันก็ดีในเรื่องของการเขาเรียกอะไรอะในการดูแลรักษาในการระบายความร้อนนะครับก็ดีมากๆนะครับ เห็นไหม ถังน้ำมันจุอยู่ที่ 1.5 ลิตรนะครับโดยประมาณ 1.5 ลิตรนะครับก็ผมว่าน่าจะเพียงพอกับการใช้งานต่อ1ครั้งนะครับใช้หมดหรือยังไงก็ควรจะพักเครื่องมันบ้างนะเพราะว่าพวกนี้ก็ความร้อนโดยตามสไตล์ของเครื่อง2จังหวะมันมีความร้อนสูงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะพักเครื่องนะครับเพื่อช่วยมันนะครับอ่ะอุปกรณ์ของเขามีเพียงเท่านี้เลยนะ มันเป็นแบบมินิมอลมากๆในยุคใหม่นี้นะครับมันเป็นมินิมอลคือไม่ได้แถมอะไรมาเยอะแยะมากมายนะครับแต่เพียงพอการใช้งานแน่นอนนะครับ มาเรามาดูของแถมที่เขาคู่ตัวเขามีอะไรให้บ้างนะครับผมประกอบให้ดูเต็มๆแล้วนะตอนนี้คือเนี่ยคือประกอบเต็มที่แล้วนี่คืออุปกรณ์ที่แถมไปทั้งหมดในการใช้งานนะครับพวกเหล็กรัดก็จะมีให้ไป2ตัวนี่เรารัดไปให้เดี๋ยวตามมาดูนะ แต่เครื่องมือนี่เขาให้มีเท่านี้เลยนะเป็นบล็อกแบบนี้ บล็อกหัวเทียนนะครับแล้วก็เป็นสกรูไลปากแบนนะครับ ก็สามารถประกอบใช้งานได้แน่นอนนะครับ <laughs> นี่แต่มันมีอยู่จุดหนึ่งที่ผมตั้งข้อสังเกตนะตอนผมประกอบอ่ะมันจะมีจุดหนึ่งที่มันต้องใช้สกรู ปากแฉกนะครับมันมีอยู่ตำแหน่งหนึ่งนะเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะ นี่ กระบอกตวงน้ำมันนะครับนี่กระบอกตวงน้ำมันนะครับนี่ แล้วก็คู่มือที่พวกเราอ่านกันเป็นประจำนะครับก็มีแจ้งไว้ทั้งหมดนะครับ แต่ทั้งเล่มเป็นภาษาอังกฤษก็ถือซะว่าเราฝึกภาษาอังกฤษกันเนาะ ความเร็วลมของเขาเจ้าตัวนี้เขาบอกเขาทำได้ 1,500 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง ซึ่ง 1,500 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงเนี่ยผม ไม่รู้จะอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจว่ามันแรงแบบไหนหรือยังไงเอาเป็นว่าเดี๋ยวเอาไว้ผมลองเป่าให้ชมดูเนาะว่าตัวของเขาทำงานได้ประมาณไหนอย่างนั้นน่าจะชัดเจนกว่านะครับ มาดูกันน้ำหนักของเครื่องก็สบายๆนะโดยรวมแล้วเนี่ยเบ็ดเสร็จเนี่ยอยู่ประมาณ9กิโล9กิโลก็ถือว่า ผมบอกแล้วล่ะว่ามันเป็นเครื่องที่เครื่องมือเกษตรน้ำหนักจะอยู่ประมาณนี้แหละ 8-9 กิโลก็อยู่โดยส่วนใหญ่ประมาณนี้นะครับ เห็นไหม นี่นะครับที่เขาแถมให้ก็จะมีเหล็กรัดตัวนี้1ตัวตัวนี้1ตัวคือแถมให้ไปพร้อมใช้งานนะครับท่อหนอ1ชิ้นนะครับ มือเร่งนะครับตำแหน่งนี้นี่ตำแหน่งนี้ที่ผมบอกนะนี่ตำแหน่งนี้มันจะเป็นสกรูปากแฉกนะครับลูกค้าอาจจะต้องมีไว้สักอันนึงนะในการประกอบนะครับถ้าถอดมาประกอบมันจะง่ายกว่านะครับแต่ว่าคู่ตัวเขาไม่ได้ให้มานะอันนี้ก็ต้องแจ้งตามตรงนะครับนี่คู่ตัวไม่ได้ให้มานะให้ตัวนี้มานะครับตำแหน่งนี้1ตำแหน่งนะครับนอกนั้นไม่มีอะไรนอกนั้นใช้อุปกรณ์แถมมาประกอบได้ทั้งหมดนะครับตัวท่อนมีให้4ท่อนด้วยกัน1 2 3 4สามารถถอดประกอบเองได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนนะครับจะชอบยาวก็ใช้ต่อ4ท่อนก็ได้ต่อ3ท่อนก็ได้ต่อ2ท่อนก็ได้หรือท่อนเดียวก็ได้แล้วแต่หน้างานของลูกค้าแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับความชอบเป็นหลักเลยนะครับอ่ะ นี่เลยภาพรวมของตัวเครื่องเขามีเพียงเท่านี้เลยนะครับไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมากผมบอกแล้วว่า สไตล์ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นมินิมอลมินิมอลจริงๆนะคือเน้นเรื่องของแบบง่ายๆสบายๆไม่ยุ่งยากอะไรไม่ต้องมีอะไรเยอะนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงกันแล้วลองลมกันนะครับจะได้เห็นภาพกันเนาะว่ามันเป็นยังไงบ้างโอเค ไปครับเดี๋ยวตามไปดูฟังเสียงเขากันนะผมจะลองเครื่องให้ฟังนะครับด้วยความที่มันเป็นลูกลอยนะครับเราเติมน้ำมันเรียบร้อยนะน้ำมันนะเน้นย้ำนะผสมออโต้ลูปเครื่องสองจังหวะต้องผสมน้ำมันเบนซินกับออโต้ลูปเท่านั้นนะครับนี่เรียบร้อยใส่เข้าไปเต็มถังเปิดก๊อกน้ำมันเรียบร้อยยกโช้คขึ้นนะครับในการใช้งานนะครับลองกดดูโอเคมีน้ำมันเรียบร้อยนะนี่น้ำมันเข้าคาบูเรียบร้อยเปิด สวิตช์ตำแหน่งนี้นะครับเห็นไหมนี่ตำแหน่งนี้นะ นี่นะดันขึ้นมาด้านบน มับเขาให้นี่คือการเปิดสวิตช์นะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วเราดึงได้เลยอย่างที่ผมบอกตัวนี้เป็นสตาร์ทลานสตาร์ทแบบลานเบาหรือ easy start หรือลานทดนะครับดึงสบายๆอ่ะดึง โอ้ย ติดเลย ติดแบบนี้เอาโช้คลง ได้ยินเสียงมันไหม ได้ยินเสียงมันไหม เครื่องเขาแน่นดีมากๆนะครับเสียงกำลังแน่นดีมากๆแล้วก็ เดินสบายๆเรียบๆเสียงมาดูแน่นมากๆนี่เดี๋ยวเราวอร์มเครื่องสักแป๊บหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวไปลองเป่าใบไม้กัน นี่นะครับตอนนี้เราไม่ได้เร่งเครื่องเลยนะนี่คือเครื่องรอบต่ำสุดของเครื่องที่เขาทำได้ คือมันเพียงพอกับการเป่าใบไม้สบายๆอยู่แล้วครับ เห็นไหมเดี๋ยวผมลองเร่งนะ โอเคเอามาลองดู นี่ขนาดไม่ได้ใช้นะ ลมมันถึงอยู่แล้ว นี่ เพียงพอกับการใช้งานแน่นอนนะครับ จะต่อนี้ก็ได้อย่างที่ผมบอกต่อไปท่อนเดียวต่อไป2ท่อน ต่อได้หมดนะครับ ครับผมคงได้เห็น ไปแล้วนะครับไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับแรงลมและการใช้งานโดยคร่าวๆนะโดยคร่าวๆนะครับถามว่าสบายๆไหมโอ้โหสบายมากๆตัว TU43 ตัวรุ่นน้องของมันก็ยังทำงานได้สบายๆนะครับพอตัวนี้ตัวมันใหญ่ขึ้นแรงลมแรงขึ้นนะครับรอบเครื่องเราเดินน้อยลงในการที่ได้แรงเท่าเดิมการประหยัดน้ำมันก็ตามมาระดับหนึ่งนะระดับหนึ่งนะครับแต่เมื่อต้องการความแรงตัวนี้ก็จะแรงกว่าขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับผมมองว่ามันตอบโจทย์นะครับแล้วก็ตัวเรื่องโครงสร้างอะไรเงี้ยน้ำหนักไม่ได้มากจนเกินไปในการใช้งานนะครับแล้วก็รวมไปถึงในปัจจุบันคนมักจะเลือกซื้อใช้เยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นพวกลานอเนกประสงค์ของโรงเรียนนะครับ วัดนะครับแล้วก็กันแนวไฟป่าเนี่ยก็มีการใช้ตัวเนี้ยกันเยอะขึ้นมากๆนะครับตามเรทงานตามเรทราคาตัวนี้ในราคาที่ไม่ข้าม 4,000 ผมมองว่า สวยงามน่าใช้อีกหนึ่งตัวนะครับ เช่นเคยนะครับราคาผมขออนุญาตแจ้งไว้อยู่ในชื่อของคลิปอยู่ด้านล่างนะครับรวมไปถึงอยู่ในรายละเอียดของสินค้าด้านล่างของคลิปทั้งหมดผมจะแจ้งไว้ทั้งหมดนะครับรวมไปถึงช่องทางการติดต่อนะครับเราจะขึ้นไว้ให้ด้านล่างเช่นเดิมนะครับติดต่อทาง LINE ติดต่อทาง LINE OA ติดต่อทาง Messenger ของเพจร้านทำได้ทั้งหมดรวมไปถึงฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะครับเมื่อมีคลิปใหม่มันจะได้แจ้งเตือนลูกค้านะและผมขอแนะนำถ้าจะติดต่อสอบถาม ผมแนะนำทาง LINE นะครับทาง LINE ส่วนตัวก็ได้ LINE ที่ขึ้นมา2ตัวเลขตัวนี้นะ2เบอร์ตัวนี้ ทั้งผมทั้งคุณกุ๊กติดต่อได้ทั้งคู่นะครับทางไลน์จะสะดวกที่สุดนะครับเนื่องจากมันแจ้งเตือนไวที่สุดและง่ายที่สุดนะครับในการ confirm order ในการเมื่อส่งแล้วผมจะส่งเลขตรวจสอบสถานะสินค้าให้ลูกค้าเนี่ยมันอย่างเงี้ยมันจะง่ายที่สุดนะครับ วันนี้เป็นไงบ้างฝากเจ้าตัวนี้ไว้หนึ่งตัวนะเป็นอีกหนึ่งเครื่องที่น่าใช้สำหรับใครที่มองหาเครื่องเป่าลมอยู่นะครับราคาไม่ได้สูงจนเกินไปนะครับเพียงพอกับการใช้งานและคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์แน่นอนการันตีนะครับตัวนี้นะโอเคครับเดี๋ยววันนี้แอดมินโจต้องลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ